เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับ คันนี้เป็น Honda Jazz นะครับ Honda Jazz ปี สองพันห้า เครื่องเกียร์ดีสีสวยครับ กับราคาหลักหมื่นเท่านั้นเอง แปดหมื่นห้าพัน บาทครับ ปี ศูนย์ห้า ครับ ไปขับเที่ยวครับ ใช้งานคุ้มๆ เล่มชุดโอนครบ ภาษี หกแปด เลยเลยครับ ใช้กันยันปีหน้ายาวๆ ค่อยต่อกันใหม่ ขับดีนะครับ สีสันยังสวย ล้อเป็นล้อกระทะนะครับ คันนี้ล้อกระทะ สีสันโดยรอบคันครับ บอดี้เดิมบาง หน้าเดิมหลังเดิม ไม่มีชนหนัก เบาะพับได้ ห้องเครื่องสะอาด ไม่เคยแก๊สนะครับ น้ำมันล้วนๆ ราคาหลักหมื่นเท่านั้นเอง แปดหมื่นห้าพัน บาท สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันครับ มีแอร์แบ็กควบคุมเครื่องเสียงได้ เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้ เบาะหนังทั้งหน้าทั้งหลังครับ ด้านหลังมีขาดบ้างเล็กน้อยครับ นอกนั้นก็สมบูรณ์ แอร์เย็นๆนะ สนใจติดต่อเจ้าของได้สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ